สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวิดีโอนี้เราจะมาแกะกล่องของเจ้าพวกนี้กันนะคะ ที่พิมได้รับมาจากงาน Tops Beauty Bazaar Meet the Blogger เมื่อวานนี้นะคะ มันเยอะมากเลยค่ะโอ้โหสุ่มกองแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆแกะกันไปทีละถุงนะคะ ออกมาจากกองของแล้วนะคะ ก็มาเริ่มที่ถุงแรกเลยค่ะ ถุงแรกนะคะ จะเป็นของ Nivea นะคะ Nivea ให้ของมาทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ จะเป็นชุดของ Pure Natural นะคะ จะเป็น Anti Wrinkle อันหนึ่ง Day อันหนึ่ง Night นะคะ ขนาด 50 ml ลองมาเปิดดูกันหน่อยนะคะ ว่ากระปุกหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าพิมเองก็ไม่เคยใช้รุ่นนี้มาก่อน พิมเข้าใจว่าน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะคะ ที่เขาเอามาให้ ลองใช้นี่ สำหรับเรื่องราคาของสินค้าต่างๆ ที่ให้มาตรงนี้นะคะ พิมต้องบอกว่าไม่ทราบเพราะว่าเขาไม่ได้ติดราคามาให้ด้วยนะคะ อาจจะต้องไปเช็คที่ร้านเอาดูนะคะ อันนี้คือหน้าตาของกระปุกนะคะกระปุกแก้ว สวยงามก็ชัดเจนนะคะ ตามสไตล์นีเวียนะคะ คือสีขาวกลางวัน ฝาสีน้ำเงินกลางคืนอะไรแบบนี้นะคะ ขนาดบรรจุ 50 ml หน้าตาน่าใช้ทีเดียวนะคะ พิมพ์ว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่าลอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเป็นรุ่น anti wrinkle <laughs> อายุระดับพิมพ์แล้วนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องริ้วรอยอะไรกันบ้างนะคะ เพราะนี้เดี๋ยวนี้ต้องเป็นถุงที่ 2 นะคะ จะเป็นของ Maybelline New York นะคะ ถุงสีน้ำเงินเหมือนกันเลย ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะ ถุงพี่ถุงน้องหรือเปล่าคะ อันนี้จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะขอเทออกมาก่อน โอ้อันแรกที่แบบว่าหน้าตาคุ้นเคยนะคะ จะเป็นอันนี้เลย เจ้า Clear Smooth นะคะ BB Stick ที่พิมพ์เคยทำรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าเป็นของที่ดีและใช้ได้ดีมีความสุขมากๆนะคะ มันจะไม่ยอมโฟกัสนะคะวันนี้ อันนี้ที่ให้มาเป็นสีเบอร์ 2 นะคะ สี Natural เป็นสีเนื้ออ่อน สีที่พิมพ์ได้มาเพื่อ test ครั้งแรกจะเป็นสีเบอร์ 1 นะคะ เบอร์ 1 อันที่ 2 น่าจะเป็นรุ่นในลายเดียวกันนะคะ นี่เป็น Clear Smooth Mineral นะคะ เป็นนี้จะเป็นตัว Concealer นะคะเป็น Concealer สีที่ให้มาลองอันนี้คือ Medium Sand นะคะ เอ๊จะเข้มไปสำหรับป้าหรือเปล่านะคะ หรือว่าเอาไว้ใช้ในการทำพวก shading อะไรแบบนี้แทนก็ได้เนอะถ้าเกิดไม่หมายว่ามันจะเนื้อหนาสักนิดนึงนะคะ เพราะอย่าลืมว่าของหลาย ๆ อย่างที่เราใช้แต่งบนใบหน้าเราเนี่ย สามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้นะคะ ไม่ได้แบบว่าหูต้องซื้อกระเฮียนกระหือรือวิ่งออกไปซื้อทุกอย่าง อันนี้เป็นอันที่พิมอยากลองมากนะคะ แต่บังเอิญว่าเจ้าอายไลเนอร์อันที่ใช้อยู่เนี่ย มันยังไม่หมด พิมก็แบบว่าเอานะลังเลลังเลยังไม่อยากจะซื้อนะคะ ก็ <laughs> เหมือนรู้ใจนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้า Maybelline Hyper Sharp Liner นะคะ ที่เขาบอกว่าหัวแปรงมันเล็กถึง 0.05 มิลลิเมตรด้วยกันนะคะ โอเค ออกจากกล่องแล้วนะคะ ก็คือจะหน้าตาแบบนี้ ฝาสีทองนะคะ ฝาสีทอง อ๋อ อยากลองมากเลยนะคะอันนี้อยากลองมาก อยากลองมาก อยากลองมาก อันถัดมานะคะ นี้เป็นลิปสติกนะคะ รุ่น สักอย่าง รุ่น Color Sensational Lip Color นะคะ พิมพ์จะแกะสติกเกอร์ตรงนี้เลย สีที่ให้มาคือเบอร์ 525 นะคะ หรือสีชื่อว่า Peachy Scene นะคะ 525 โฟกัสไหมคะวันนี้ <laughs> จะได้เห็นนะคะ โอเค 525 นะคะ Peachy Scene นะคะ พิมพ์แกะสติกเกอร์ขึ้นมาตัวหลอดจะเป็นสีม่วงเบอร์กันสีแดงเบอร์กันดีอย่างนี้นะคะ พรึบอ้าวของป้าหัวจุกติก <laughs> อ้าวหัวจุกแบบว่ากระแทกกับข้างบนไปแล้วนะคะ สงสัยมันคงกระแทกมาก่อนนะคะ นี่สี เดี๋ยวพิมจะสวอชให้ดูตรงฝั่งนี้นะคะ นี่สีนี้ สีข้างล่าง ก็ถือว่าเป็นสีสวยดีนะคะ แบบเป็นสีออกแนว coral อะไรแบบนี้ น่าจะทาง่ายๆนะคะ เรียกว่า everyday look สีนี้ใช้ได้อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็อยากลองนะคะ ยังไม่ได้ลองเขาเหมือนกันนะคะ Maybelline นะคะ Falsies Volume Express นะคะ เป็น mascara ที่ เขาตอนมาเปิดตัวเขาโด่งดังมากเลยนะคะ ขนาดบรรจุถึง 9.2 ml ด้วยกันนะเยอะมากๆเลยนะสำหรับมาสคาร่านะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ Baby Lips นะคะ Instant Moisture นะคะ เคลมว่าสามารถทำให้ปากชุ่มชื่นไปได้ถึง 8 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ จะจริงหรือเปล่าสำหรับคนที่ปากแห้งระดับพิมนะคะ แตกกันจนแห้งกันจนแตกกันทุกมุมขนาดนี้นะคะ ขนาด 4 กรัมนะคะ อันนี้ Cheeky Glow นะคะ Blush Studio นะคะ ของ Maybelline New York แน่นอนละ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ เป็นสี Peachy Sweetie นะคะ ขนาด 7 กรัม อันนี้ไว้ใช้ปัดแก้ม ช่วงนี้พิมก็เห่อสีประมาณนี้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาปัดเนี่ยสีพวกนี้อยู่ง่ายๆ ใช้ชีวิตสบายนะคะ แล้วมันก็เข้ากันกับโทนสีผิวอมเหลืองแบบของพิมพ์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แบบเหมาะสำหรับที่จะไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นพวกแบบซิงเกิลแบบนี้นะคะ พกง่ายสะดวกหล่นง่ายแบบเมื่อกี้ด้วยหลุดมือไปเลย <laughs> แล้วก็มีอายแชโดว์นะคะ ที่เป็นแบบ palette อย่างนี้มาให้ 2 อันนะคะ เข้าใจว่ามาจากญี่ปุ่นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นตัวหนังสือแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น เป็นรุ่น Import อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบ อันนี้จะเป็น BR 0 BR 2นะคะ อันนี้จะเป็นสี BR 3 BR 2เนี่ยจะเป็นออกแนวน้ำตาลมากกว่า ส่วน BR 3จะออกแนวเทาๆมากกว่านะคะ ก็มีทั้งหูสีเฉดสีเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่สีเข้มสุดของ palette นี้ก็ยังไม่เข้มมากนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่สามารถทำอายไลเนอร์ได้ แต่ถ้าเป็น palette นี้แล้วก็สีที่เข้มสุดก็ค่อนข้างเข้มพอใช้ได้ทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดคุณลงอายไลเนอร์เสร็จแล้ว แล้วก็เอาเจ้าสีเข้มอันนี้ ทับแบบว่าเป็นการเซตนะคะ ก็น่าจะ work ทีเดียวค่ะ ก็นี่เป็นทั้งหมดจากถุงถัดไปนะคะ
Maybelline ค่ะ
ถุงนี้ Biore นะคะ เป็นรุ่นถุงรุ่น UV ไม่แน่ใจว่าถุงกันแดดได้ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่เข้าใจว่าเขาไม่ได้มีเฉพาะของ Biore อย่างเดียวนะ แต่เราเริ่มกันที่ของ Biore ก่อนเลยละกัน อันนี้เป็น Makeup Remover นะคะ เนื้อ Liquid พิมเห็นในบูธในวัสันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่เคยซื้อมาใช้เพราะว่าที่มีอยู่ก็ยังไม่หมดนะคะ อันนี้ขนาดถึง 230 ml ด้วยกัน รุ่นนี้ชื่อ Biore Perfect My Cleansing Liquid นะคะ ใช้ล้างเครื่องสำอางได้ แล้วก็ใช้ได้สำหรับทั้งหน้าแล้วก็ที่ตาด้วยนะคะ ขวดสีชมพูน่ารักมากเลยอะแล้วอยากจะบอกว่า ขวดมันใหญ่มาก เขาบอกตรงนี้นะคะว่ามีส่วนผสมของ Moisturizer Essence ถึงเศษ1/3นะคะ คือเรียกว่าประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้เขาบอกว่าเป็น Moisturizer Essence นะคะ น่าลองมากเลย คือแบบหลังจากที่ล้างเครื่องสำอางเสร็จมันจะได้หน้าไม่ค่อยตึงนะ แล้วพิมชอบมากเลยค่ะที่มันเป็นแคปแบบเนี้ย ดึงโชะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เพราะบางทีมือพลาดนะคะ ไปกดโดนมันก็ปุ๊ดออกมาโดยไม่จำเป็นนะคะ อันถัดมาค่ะลีเซ่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะ อันนี้เป็นลีเซ่ Super Hard Hair Spray นะคะ ขนาดบรรจุไม่ใช่น้อยๆ 180 กรัมนะคะ เป็นของญี่ปุ่น พิมพ์เข้าใจว่าอันนี้น่าจะ import มาด้วยนะคะ ไอของพวกนี้ก็อย่างที่บอกแหละ ใครที่ชอบทำผมนะคะ พักหลังนี้พิมพ์ก็ม้วนผมบ่อยขึ้นนะคะ บางทีผมพิมพ์เนี่ยไม่ค่อยเก็บ curl เท่าไหร่ เมื่อแค่ประมาณสัก 3 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยหูยังเป็นหลอดเลยนะคะ ตอนนี้คือเรียกว่าคลายตัวแล้ว เพราะว่าตอนที่พิมพ์ทำเนี่ยพิมพ์ไม่ได้ฉีดสเปรย์หรือไม่ได้ใส่ผลิตภัณฑ์ตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็มันรู้ใจนะคะ อันเดิมที่พิมพ์ใช้อยู่เป็นของแมนดอมนะคะ ก็ยังไม่ใกล้หมดแต่ว่าเราก็อเปหีอะไรอย่างนี้กันได้ อันถัดมาค่ะ Biore UV นะคะ ก็คือตรงกันกับเจ้าถุงของเขา อันนี้จะเป็น เจ้าตัวกันแดดนี้นะคะ Aqua Rich นะคะ Watery Essence Water Base เป็น Water Base ด้วยนะ แล้วก็เป็น SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกโอ้โห เรียกว่า ป้องกันกันเต็มที่เลยนะคะ Biore นะคะ อันนี้ก็พิมพ์เข้าใจพิมพ์ได้ยินคนพูดถึงไอ้เจ้ารุ่นอย่างเงี้ยค่ะ มานานนานๆพิมพ์เองก็เข้าใจว่าเคยซื้อที่เป็นหลอดเขาเรียกอะไรผอมๆอ่ะมาเคยมาใช้ไปแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่พอเห็นอันนี้ เอ้ย อันนี้มันรุ่นแบบ Aqua Rich เดี๋ยวนี้นะ เราก็ชอบอะไรที่แบบเบาๆ ใช่ไหมคะ อะไรน้ำๆให้มันดูแบบฉ่ำๆ สไตล์เกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอาไว้ก่อน อันนี้น่าลองมาก ขนาดบรรจุก็หูปลาไปนู่นนะ50 กรัม คงใช้กันได้นานมากทีเดียวเลยนะคะ มาถึงอันนี้ค่ะ พิมไม่เคยเห็นอันนี้มาก่อน อันนี้เป็นของที่ใหม่ ที่พิมพ์ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆ <laughs> พูดซ้ำสองรอบเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก อันนี้ชื่อว่า Biore Sara Sara Powder Sheet กลิ่นนะคะ เขามีคงจะมีหลายกลิ่น แต่กลิ่นอันนี้คือกลิ่น Fresh Soap นะคะ หรือสบู่ที่สดชื่นอะไรแบบนี้ เป็นแผ่นเช็ดทำความสะอาดผิวกายนะคะ ผิวกายระหว่างวันก็สะอาดแล้วก็รู้สึกสบายตัวทันทีนะคะ เพราะว่าสามารถขจัดคราบเหงื่อคลายทำให้ผิวเนียนเนียนลื่นแล้วก็พกพาสะดวกไปได้ ในนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 10 แผ่นนะคะ สามารถใช้อย่างเช่น รักแร้ <laughs> คอนะคะช่วงลำตัวอะไรแบบนี้แล้วก็ผืนค่อนข้างใหญ่เขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านของแผ่นนะคะก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมทีเดียวนะคะบางทีอะออกไปข้างนอกขอร้องมันร้อนแล้วก็มันอะไรอย่างนี้หลายอย่าง ก็มีแบบนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนวัตกรรมใหม่ดีใจมากเลยอะ ไม่เคยใช้มาก่อนไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์นี้แบบนี้มาก่อนเลยนะคะเคยแต่ก่อนจะเห็นแค่พวกประเภท wet wipe อะไรอย่างนี้ทั้งหลาย baby wipe อะไรแบบนี้นะคะแต่อันนี้นี่ ต้องลองซื้อค่ะ อันสุดท้ายของ Biore นะคะ ที่ทำหน้านี้คืออะไรดีใจ <laughs> อยากทำนะคะอยากทำไอ้รุ่นโฟมเนี่ยมีคนบอกเอออยากลองรุ่นโฟมนะคะได้มาแล้วเท่านั้นไอ้ที่มันเป็นสีดำแล้วมาต่อสีอะไรอย่างนี้ของพิมพ์เนี่ยนะคะ ได้เลิกแล้วค่ะก็อันนี้แต่มันเป็นสี dark chocolate นะพิมพ์อยากทำสีที่มันแบบ อ่อนๆหน่อยนะคะเพราะว่าพิมพ์เป็นคนหน้าดุ ถ้าเกิดพิมพ์ทำผมสีเข้มปุ๊บเนี่ยพิมพ์จะหน้าดุเข้าไปอีกนะคะอันนี้ก็เป็นของลิเซ่นะคะใครเคยทำแล้วบ้างอ่ะพอดีว่าพิมพ์มีน้องของเพื่อนเขาเคยซื้ออย่างเงี้ยค่ะที่เป็นรุ่นโฟมมาใช้แล้วเขาบอกว่ามันไม่ค่อยติดนะพี่อะไรอย่างเงี้ยพิมก็เลยลังเลตอนที่จะซื้อค่ะแต่ถ้าเกิดได้มาอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่กังวลค่ะลองนะคะต้องลองแน่นอนส่วนอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในกล่องนี้มาด้วยนะคะแต่ว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เขาเป็นชื่อ Gum Alive Gum Alive นะคะ เป็นยาสีฟันนะคะเป็นยาสีฟันน่ารักมากเลยกล่องเขาแบบว่า เป็นบุ๊กแบบนี้เลยนะคะก็คือใครยังไม่มีกล่องเครื่องสำอาง <laughs> เอาไปทำกล่องเครื่องสำอางได้อีกนะคะก็คือว่าเป็นยาสีฟันที่สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ขนาด100กรัมนะคะพิมไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้มาก่อนอันนี้ก็เช่นกันนะคะเหมือนรู้ว่า glitter ที่พิมใช้นะคะกำลังจะหมดแล้วก็เลยมีอันนี้นะคะเมื่อความต้องการปรากฏสิ่งของก็จะลอยมาอะไรประมาณนี้นะคะมีทั้งหมด2หลอด Gum Care Formula นะคะเขาบอกว่าเป็น spa toothpaste นะคะซึ่งเป็นคอนเซปต์ใหม่มากๆเลย spa toothpaste กล่องเวลาที่ถือจากตรงนี้นะคะทำให้นึกถึงแบบพวก ดอกบัวคู่ อะไรแบบนี้นะคะความพิเศษของเขาอยู่ตรงไหนมีไหมเขาก็คือช่วยดูแลทั้งฟันและทั้งเหงือกด้วยนะคะผสมคาโมไมล์ผสมกานพลูผสมข่อยผสมมิ้นท์และที่สำคัญที่แปลกพิเศษคือมีสารสกัดจากเปลือกต้นโพนะคะต้นโพไม่เคยรู้มาก่อนว่าสามารถเอามาใส่ได้ด้วยเขาบอกว่าไอ้เจ้าเปลือกต้นโพเนี่ยมาช่วยให้เหงือกสุขภาพดีขึ้นนะคะให้แข็งแรงแน่นกระชับเผื่อใครที่เหงือกหลวมแล้ว <laughs> ควรจะต้องใช้ยาสีฟันอันนี้ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีเจ้านี้ให้ด้วยนะคะ Mouth Drop บอกว่าเป็นที่ใช้แบบเหมือนกับ พอหลังจากทานอะไร กลิ่นแรงๆแล้วอย่างเงี้ยนะคะใช้เป็นเหมือนกับไอ้ที่บ้วนปากอมแล้วบ้วนปากอย่างเงี้ยค่ะเพื่อทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะในดีนานมากขึ้นระหว่างวันตรงนี้ก็ไม่ได้ระบุมานะคะว่าทางขนาดกี่ ml กี่อะไรไงแต่ว่าขวดก็เป็นขนาดพกพาค่ะ ชอบอะขวดอะไรสไตล์ นะคะเล็กๆเก็บในกระเป๋าได้นะคะ ก็อยากจะขอเก็บมันกลับลงไปก่อนนะคะก็คือสวยงามอันนี้ ยาสีฟันอ๋อมีหน้าแหละข้างหน้านะคะเป็นรูปเปลือกนี่ต้นโพ อ๋อต้นโพสุดยอดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดจาก Biore แล้วก็ Gum Alive ค่ะ
สำหรับเจ้าชุด Gum Alive อันนี้นะคะก็มี
เป็น สมุดนะคะเป็นใบที่แบบบอกข้อมูลอะไรอย่างนี้เปิดก็มา เจอนักอ่านข่าว <laughs> คนโปรดของพิมพ์นะคะคุณชนิดนันนะคะเธอเป็นพรีเซนเตอร์ให้ซะด้วยนะคะก็เลยชอบนี่ก็ยังมีข้อมูลอะไรมากมายนะคะแล้วก็ยังมีข้อมูลมากมายเพิ่มอะไรอย่างนี้อีกต่างหากนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะไรอย่างไรยังไงนะคะก็คงเดี๋ยวไปอ่านเอาหลังไมค์แล้วกันนะคะส่วนผสมนู่นนี่นั่นนะคะข้อมูลมากมายเดี๋ยวจะได้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะแต่รับรองว่าจะต้องได้แปรงแน่ๆ
ถุงถัดมานะคะของ Sebamed นะคะ
ถุงใหญ่มาก ถุงทั้งใหญ่ทั้งสูงนะคะมาดูกันข้างในมีอะไรมั่งข้างในก็เยอะ <laughs> เยอะนะคะเยอะมากหลายชิ้นมากเลยของ Sebamed จริงๆแล้วเนี่ยพิมก็อยากลองใช้ของ Sebamed ก่อนหน้านี้เนี่ยพิมพยายามไปดูพวกที่มันเป็น oil อาบน้ำของพวกยี่ห้อที่เป็น เขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ขายในร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพิมแห้งยังไม่ยอมเลิกนะคะแห้งอยู่นั่นแหละอะไรแบบนี้แห้งจนรำคาญแล้วนะเมื่อไหร่จะเลิกแห้งสักทีอะไรอย่างงี้นะคะมาดูกันว่า Sebamed ให้อะไรมาบ้างนะคะทั้งหมดหลายชิ้นอยู่เหมือนกัน 4-5 ชิ้นนะคะจาก Sebamed อันแรกนะคะมาดูอันนี้เป็น anti aging cream นะคะเป็น face cream ที่ผสม Q10 นะคะ ก็คือเข้าใจว่ามันจะช่วยให้แบบว่า Q10 นี่เพื่ออะไรกระชับผิวถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถูกแล้วค่ะ anti aging แล้วเขาบอกว่าจะทำให้เห็นริ้วรอยนะคะจางลงภายใน 28 วัน ต้องบอกก่อนว่าไอ Sebamed อันนี้ที่พิมพ์เคยมีความสนใจอย่างมากอยากจะใช้ก็เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่าเขามี pH 5.5 นะคะซึ่งเป็นค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะกับผิวเรามากที่สุดพิมพ์ยังเคยจะไปซื้อพวกแบบเคยใช้ไหมตอนเรียนเด็กๆกระดาษลิสมัสอะไรอย่างเงี้ยมาจุ่มลงใน product ที่เราใช้อยากจะดูว่ามันมีความเป็นกรดเป็นด่างมากแค่ไหนนะคะเพราะว่าถ้ามีความเป็นกรดหรือด่างมากเกินไปมันก็ทำลายผิวเราแน่นอนเพราะว่าตอนนั้นนะพิมพ์เคยไปเดินแล้วก็เจอเนี่ยค่ะ บูธที่เขามาตั้งเพื่อขายเจ้าโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ Premier Soft 5.5 เนี่ยนะคะพิมก็อยากจะลองซื้อมาใช้เหมือนกันแต่อย่างที่บอกบางทีของที่มันใช้อยู่มันยังไม่หมดเนี่ยนะเราก็จะไม่ถึงฤกษ์ที่จะไปซื้อใหม่สักทีแล้วก็รู้สึกถ้าซื้อมามันก็มากองแล้วอันเดิมล่ะมันจะรู้สึกน้อยใจไหมที่แบบเราเอาอันนี้มาแทนมันอย่างเงี้ยฉันยังไม่หมดเลยแกรีบเอาหลอดใหม่มาวางทำไมอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะที่ได้ลองใช้นี้เพราะว่ามันเป็น pH 5.5 นะคะอยากจะลองใช้ อีกอันนึงอันนี้เป็น Liquid Face and Body Wash นะคะ อันนี้ที่ให้มานี่มีขนาดบรรจุ 150 ml นะคะสำหรับผิวเซนซิทีฟซะด้วย ดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าไม่มีสบู่และ alkaline นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยทำความสะอาดอย่างล้ำลึก มีพวกวิตามินต่างๆที่ช่วยปกป้องผิวไม่ให้แห้งตึงนะคะ อันนี้ก็อยากจะลองใช้ นะ มาอันนี้ Sebamed Clear Face นะคะ Teen Age Cleansing Liquid อันนี้สงสัยจะต้องเดินทางไปสู่น้องชายพิมพ์แล้วนะคะ เพราะมันเป็น Teen Age นะคะขนาด 150 ml อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นกระปุกไอ้กล่องแบบที่เปิดได้เดี๋ยวเปิดลองเปิดมาดูหน่อยนะอุ้ย ชอบมาก <laughs> พิมเป็นคนที่ชอบผลิตภัณฑ์ที่แบบหัวมันเป็นแบบประเภทปั๊มแล้วออกมาเป็นฟองเลยเคยเห็นไหมที่มันเป็นสบู่ล้างมือไอ้คีเลอีอะไรเนี่ยค่ะพิมชอบไอ้แบบอย่างนี้มากเลยเพราะมันแบบสะดวกนะคะเพราะว่าเวลาที่เราล้างหน้าเนี่ยนะสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องปั่น จนเจ้าฟองไอ้เจ้าครีมหรือว่าเจลหรือว่าโฟมล้างหน้าก็ตามให้มันเสียสภาพไม่เหลือสภาพเดิมคือเหลือกลายเป็นฟองเดี๋ยวเราค่อยมาลงที่ใบหน้านะคะอันนี้เนี่ยมันช่วยลดกระบวนการลดขั้นตอนมากๆเลยเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยพอปั๊มมาปุ๊บมันก็กลายเป็นฟองเลย ชอบชอบชอบนะคะอันนี้น้องชายพิมพ์ บุญหล่นทับมากเลยส่วนอันนี้ moisturizing body lotion นี่จะเป็นใครเป็นไม่ได้นี่ก็ต้องเป็นพิมพ์ชายเองนี่นะคะสำหรับ sensitive ผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะก็จะช่วยทำให้ปริมาณความชุ่มชื่นในผิวเนี่ย ถูกเก็บกักเอาไว้นะคะเพราะว่ามีผสมของคาโมไมล์อะไรพวกนี้ด้วยอยากลองมากๆเลยอันนี้ขนาดบรรจุนะคะ200 ml ด้วยกันอันนี้เปิดไม่ได้อันนี้เป็นกล่องที่แบบ ปิดเอาไว้นะคะอันสุดท้ายอันนี้เป็นของ Sebamed เหมือนกันนะคะในชุดของ Sebamed คือเป็น cleansing bar สำหรับทำความสะอาดผิวมันเป็นสิวง่ายอีกแล้วผิวมันเป็นสิวง่ายสงสัยจะต้อง ตกไปอยู่ในมือของเด็กชาย <laughs> เด็กชายน้องชายของพิมนะคะเพราะว่าพิมก็หมดวัยที่จะเป็นสิวแล้วนะคะตรงนี้แต่พิมเชื่อว่าพอมันเป็น pH 5.5 ก็สนใจอยากใช้ <laughs> อยากใช้นะคะอันนี้ อีก2ชิ้นที่มาในเซตเดียวกันนะคะจะเป็นเจ้านี้ค่ะ Amela X นะคะทั้ง2อัน เข้าใจว่าพวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลพวกฝ้าอะไรแบบนี้นะเพราะพิมเห็นไอ้ตัวนี้โฆษณาโดยคุณน้ำผึ้งสมัยก่อนนะไม่ทราบว่าตอนนี้ยังมีโฆษณาคุณน้ำผึ้งอยู่เปล่าอันนี้นะคะจะเป็นของ Amela X เหมือนกันชื่อว่า UV Rescue Sunblock นะคะ SPF 60 PA ไม่ใช่ PA บวกบวกบวกนะแต่ PA บวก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 ปาเข้าไป4อันนะคะ จะโฟกัสให้เห็น PA บวก4อัน โอ้โหทะลุทะลวงไปถึงกระดูกนะคะกันแสงแดดถึงกระดูกเลยทีเดียวนะคะก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์กันแดดซึ่งขนาดใหญ่มากขนาด 75 กรัมนะคะแล้วก็อยากจะให้ดูตรงนี้ค่ะสำหรับคุณที่ไม่เคยสังเกตนะคะว่าบนผลิตภัณฑ์กันแดดจะเขียนอะไรไว้เขาจะเขียนว่า water resistant water resistant ในที่นี้หมายถึงว่าเขาสามารถจะทนน้ำได้ประมาณ 40 นาที แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรุ่นที่เขียนว่า very water resistant นะคะ สามารถที่จะกันน้ำได้ประมาณ 80 นาที ก่อนที่จะลงอีกรอบหนึ่งนะคะ ลงอีกรอบหนึ่งหมายทาซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลงน้ำอะไรอย่างนี้ก็ถ้า water resistant นี่ก็คือสามารถอยู่ในใช้ชีวิตเมืองธรรมดาได้มีความสุขแล้วนะคะ อันนี้ของ Amela X UV Rescue ค่ะ อันนี้ Amela X เป็น anti melasma cream นะคะ ก็คือเป็นครีมที่ช่วยเขาจะว่าลดรอยฝ้าอะไรพวกนี้นะคะ ขนาดบรรจุ 10 ml นะคะ พิมก็มีนะคะฝ้ากระอะไรอยู่ตรงเนี้ยก็อยากจะดูแลเหมือนกันอยากจะ test ซิว่าเจ้านี่มันจะ work ไหมนะคะ เห็นโฆษณากันเยอะพอสมควร ถ้าเกิดมันช่วยได้แล้วก็จะดีใจมากๆเลย
ถุงสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นถุง
นี้เลยของ Tops เองนะคะ Beauty Bazaar นะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ติดบนเสื้อเมื่อวานนี้ เราก็เป็น blogger เขาด้วยเหรอเนี่ย ตอนแรกเรียกตัวเองว่ายูทูบเบอร์ตลอดนะคะ เพราะไม่คิดว่าตัวเองเป็น blogger เพราะพิมไม่ค่อยจะได้ทำงานเกี่ยวกับการเขียนเท่าไหร่นะคะสำหรับในถุงของ Tops เนี่ยก็คือจะเป็นของที่แบบว่าผสมผสมกันนะคะ มีหลายยี่ห้ออะไรแบบนี้ไม่ได้แบบมียี่ห้อเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้มีถุงที่เป็นของตัวเองนะคะ ชิ้นแรกหลายๆคนต้องรู้จักแน่นอน ฮาดาราโบนะคะ ฮาดาราโบสูตรสีขาว สูตรสีขาวนี่เป็นสูตรที่ช่วยเพิ่มความ ชุ่มชื่นนะคะ เป็นใช่ละ instant hydration นะคะ เป็นสูตรเพิ่มความชุ่มชื่นถ้าเป็นขวดสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสูตร whitening นะคะ คือช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะฮาดาราโบอันนี้ก็คือเป็นไซส์เต็มนะคะ ขนาด 170 ml ด้วยกันฮาดาตบกันให้หน้าหนึบไปเลยนะคะ ตบกันพึบพับพึบพับนะคะสำหรับอีก 4 ชิ้นนะคะ ที่อยู่ในกล่องนี้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ Premedica นะคะ พี่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน อันนี้เป็น Collagen White Anti Wrinkle and Whitening Facial Foam นะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นโฟมล้างหน้านั่นเองนะคะ ขนาดบรรจุ 100 กรัม เดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องการความขาวนะ พิมพ์ชอบนี้ที่ตรงจุกตรงนี้ค่ะเขาปิดพลาสติกไว้นะคะ ให้เราเกิดความมั่นใจว่าอันนี้คือใหม่ไม่เคยมีใครเปิดจุกออกมาดมหรือบีบเล่นมาก่อนนะคะ อีกชิ้นถัดไปของ Premedica นะคะ อันนี้จะเป็น ตัว Anti Wrinkle Whitening Sensitive Serum นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่ม อันนี้มีขนาดบรรจุจุดๆอันนี้เป็นของเกาหลีนะคะ พิมเพิ่งจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นของเกาหลีขนาดบรรจุคือ 30 กรัมนี่ค่ะ หน้าตาของขวดข้างในนะคะ จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันไม่ยอมโฟกัสนะคะ วันนี้กล้องดื้อมากเลย ก็คือจะเป็นเซตกัน อันถัดมา อันนี้ เอ๊ะ น่าจะเหมือนกันนะ พี่ว่ามันเหมือนกันเลย Intensive Serum เหมือนกันนะคะ 2 ขวดเหมือนกัน ถ้างั้นพิมพ์ต้องหา คุณเพื่อนของพิมพ์นะคะ มาทดลองซะหน่อยเราจะได้ test กันซะหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ได้มา2ขวดสำหรับอันถัดมานะคะจะเป็น preventive นะคะ preventive นี่เป็นอะไรที่เป็นคำที่ดีมากนะ พิมพ์เชื่อว่าการที่เราหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเราก่อนที่มันจะเกิดแล้วค่อยมาแก้ไขทีหลังนี่มันดีกว่านะคะ อันนี้ เป็น anti wrinkle นะคะ เหมือนกัน แต่อันนี้น่าจะเป็นออกแนวครีม เป็น eye cream กับ eye serum พวกนี้นะคะ อันนี้จะเป็น eye cream ก็คือบอกว่าเป็นบำรุงรอบดวงตาเพื่อช่วยลดเลือนริ้วรอยและรอยคล้ำใต้ตา แต่อย่าลืม ควรที่จะนอนให้พออย่าขยี้ตาดูแลตัวเองก่อนนะคะครีมช่วยคุณได้ถึงระดับหนึ่งแต่ว่าดูแลตัวเองก่อนสำคัญที่สุดอันนี้จะเป็นสูตรที่ผสมวิตามินซีแล้วก็กลูตาไทโอนนะคะเพื่อช่วยให้ผิวขาวมากขึ้นสำหรับขนาดบรรจุ เป็นความยากนะบางทีเนี่ยเปิด หมุนกล่องจนเรียกว่าทั่วเลยนะคะก็เอ๊ะมันไปเขียนไว้ตรงไหนนะคะอันนี้ขนาดบรรจุ15 กรัมนะคะเป็น eye cream แน่นอน eye cream ก็จะประมาณนี้ค่ะขนาดบรรจุไม่ค่อยจะเกินจาก15 กรัมบางทีก็ยังเจอ10 กรัมด้วยซ้ำนะคะและยังมีอันนี้ Bath and Body Works ถ้าพิมจำไม่ผิด เพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นที่พิมเคยใช้แล้วนะคะ Japanese Cherry Blossom นะคุณแม่พิมซื้อมาให้เป็นขวดใหญ่อันนี้เป็นขวดเล็กนะคะเป็น โลชั่นบำรุงผิวนะคะ ของ Bath and Body Works เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใน Tops เนี่ยนะคะถ้าเป็นแบบพวก Marketplace หรือว่าเป็นแบบ Gourmet Market เนี่ยเขาจะมีซุ้มนะคะที่ขายพวก Bath and Body Works แล้วก็ Victoria's Secret ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบยี่ห้อพวกนี้แล้วไม่รู้จะไปหาซื้อตรงไหนดีนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิที่เขามีร้านช็อปของ Victoria's Secret ก็ที่ Tops เนี่ยค่ะมีขายนะคะ อีกอันนึงอันนี้ ใหญ่มากขนาด250มิลลิลิตรนะคะเป็นของ H2O อันนี้ตัวนี้จะเป็นShower Gel Shower and Bath Gel ก็คือเรียกว่าสามารถที่จะใส่ในอ่างตีให้เกิดฟองได้ด้วยนะคะแล้วก็อาบธรรมดาได้ด้วย อันนี้เนี่ยพิมขอบอกเลยว่าพิมมีกลิ่นนี้อยู่แล้วแต่เป็นหลอดเล็กขนาดพกพาสักแบบ20 ml อะไรแบบนี้นะคะหอมมีความสุขแถมอันนี้เป็นอันที่บังเอิญนะคะมีป้ายราคาติดมาด้วยเข้าใจว่าน่าจะเป็นป้ายราคานะ580 บาท ไม่โฟกัสนะคะวันนี้ โอเค580 บาทนะคะ นี่ก็เป็นชิ้นรองสุดท้ายนะคะมาถึงนางงามชิ้นสุดท้าย อยากจะบอกว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นที่หยิบมาแล้ว <gasps> ตกใจด้วยความดีใจนะคะอันนี้เป็นของ Cosmetica เป็นแปรงนะคะพิมยังไม่ได้แกะเลยอยากจะแกะพร้อมๆกันทุกคนนะคะเป็นแปรงขนาดใหญ่เป็น powder brush นะคะถ้าทุกคนทราบก็จะ เห็นแล้วว่าพิมใช้แปรงที่เป็นของ Victoria Jackson นะคะที่อยู่ในเซตที่เป็นแปรงอันสั้นๆนะคะที่เป็นด้ามไม้สีขาวๆอันนั้นน่ะทาแป้งมา2 ปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเพราะมันก็ใช้ได้ดีมากเลยแต่อันนี้ แปรงขนาดใหญ่นะคะ จากที่ตรงนี้ ก็นิ่มพอสมควรนะคะนิ่มพอสมควรใช้ได้เลยแต่อย่างหนึ่งที่พิมพ์ไม่ชอบเกี่ยวกับแปรง ทั่วไปเลยไม่ต้องยี่ห้อไหนไม่ว่าจะเป็นแม็กก็เป็นอย่างนั้นคือคอเนี่ยมันเป็นสีเงินแบบนี้นะคะเป็นเนี่ยเป็นเหล็กสีเงินแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่แต่งหน้าเนี่ยพอมีแสงไฟลงมาเยอะหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันสะท้อนเข้าตา มันจะมีแปรงบางรุ่นที่แบบอาจจะราคาถูกกว่าหรืออะไรเงี้ยยี่ห้ออื่นๆเนี่ยนะคะที่แบบว่าตรงคอเนี้ยมันเป็นสีอื่นหรือมันเป็นสีด้านหรือบางอันเนี่ยเป็นสีดำนะคะมันจะทำให้มันไม่สะท้อนแสงเข้าตาคือพิมพ์ชอบขนชอบอะไรนะแต่พอเห็นคอเป็นสีเงิน เกิดอาการเศร้าเล็กน้อยอันนี้เขาก็มีบอกมานะคะนี่จะเป็นของ
โอ้
Manicare นะคะอันนี้ราคานะก็มีบอกมาด้วยอันนี้เป็นของออสเตรเลียนะคะของ Manicare ราคาอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ระบุมาให้ว่าราคา700กว่าบาท นะคะ745 บาท ก็ถือว่าราคาสูงทีเดียวพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้พิมคิดว่าไปลองดูที่เคาน์เตอร์ก่อนก็ดีเหมือนกันตอนนี้ค่ะคือทั้งหมดแล้วหมดแล้วหมดทุกอย่างทุกชิ้นนะคะที่เขาให้มาก็เอามาแกะกันให้ดูนะคะเผื่อใครสนใจงานของเจ้า Tops Beauty Bazaar ปี 2012 ครั้งนี้นะคะ จัดตั้งแต่เมื่อวานเริ่มต้นวันที่ 26 กรกฎาคมมิถุนาแล้วก็จะไปจบวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะเพราะนั้น ลดของลดค่อนข้างเยอะไอ้พวกแบรนด์ทั้งหลายที่แบบมีในกล่องมีในถุงอะไรตรงนี้นะคะก็คือมีจัดที่นู่นแน่นอนแล้วก็โปรโมชั่นตรึมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไป วางแผนเลยค่ะจะลืมได้ไงนะคะหุ้ยโบชัวพิมเป็นคนเดียวที่แบบว่าจนจบงานดิฉันเพิ่งจะได้รับโบชัวออกมานะคะก็จะมีบอกเนี่ยนะคะว่าแล้วในวันงานนะคะมีวันไหนไปพบกับ
โอ้และนี่
blogger คนไหนบ้างนะคะท่านไหนบ้างเดี๋ยวพิมจะอ่านให้ฟังนะ อย่างของเมื่อวานนี้ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้วนะคะของวันนี้นี่ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 4:30 5 โมงคงไม่ทันละเอาเป็นของวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะอย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยตอนบ่ายโมงนะคะพรุ่งนี้คือวันที่28มิถุนายนนะคะบ่ายโมงมีแชร์เคล็ดลับอยากสวย sexy นะคะแบบคุณแย้นะคะหญิงแย้เคยได้ยินเสียงหญิงแย้หัวเราะบ้างไหมคะสวยแต่ว่าหัวเราะเสียงดังน่านมากเลยนะคะเป็นคนที่แบบว่ามีอารมณ์ขันเยอะนะคะสำหรับตอน 4 โมงเย็นก็เจอกับพิมพ์นะคะพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าใครว่างไปเจอกันแล้วก็วันที่ 29 นะคะไปพบกับคุณเมเมลิซ่านะคะจะมาสอนการแต่งหน้าแบบ everyday look นะคะแล้วก็ตอนช่วง 4 โมงครึ่งไฮไลท์เลยนะคะ 4 โมงครึ่งเจอกับคุณ F ทักษออนแล้วก็กิจกรรมของกานิเย่นะคะส่วนช่วง 6 โมงครึ่งนะคะใครที่ชอบน้องปูเป้นะคะปูเป้โซสวีทก็ไปดูกันว่าเธอจะแชร์เคล็ดลับเกี่ยวกับการปฏิบัติผิวให้ใสกิ๊กได้อย่างไรค่ะสำหรับวันที่ 30 มิถุนายนนะคะก็จะเป็นการแชร์ว่าลุคใสๆสำหรับสาวมหาลัยนะคะแต่งอย่างไรนะคะโดยน้องออฟนะคะจากบล็อก I Love a Day เสร็จแล้วก็จะมาเป็นโอ้ยอันนี้นะคะหลายๆคนจะต้องอยากไปนะคะเป็นเวิร์กช็อปจากเลอซาชานะคะที่น้องทอฟฟี่แมทคิตตี้นะคะกับโปรคริสจะมา ช่วยสอนกันทำผมแล้วก็แชร์ประสบการณ์วิธีดูแลหุ่นสวยสุขภาพดีนะคะกับน้องปอเช่จากปอเชต้านะคะสำหรับวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะก็จะเป็นเทคนิคการทาลิปสติกให้สวยเลิศกว่าเดิมนะคะโดยน้องมด Cinnamon Girl นะคะตอนบ่ายโมงแล้วก็สำหรับตอน 3 โมงเย็นนะคะวันที่ 1 กรกฎาคมจะเป็น beauty item ที่สาวๆมือใหม่หัดแต่งหน้าใครยังหัดแต่งหน้ามือใหม่นะคะไปนะคะเวิร์กช็อปนี้นะคะกับคุณพลอย One Way Ticket สำหรับ วันที่ 1 กรกฎาคมเหมือนกันวันนี้นี่หู แต่อัดแน่นนะคะตอน 5 โมงเย็นจะมีเคล็ดลับแชร์หล่อสุขภาพดีกับน้องเนยนะคะอิทธิมนน้องเนยเคยอ้วนมากตอนนี้เมื่อวานนี้ไปเจอกันตัวเล็กมากเลยนะคะน้ำหนักลดไปเยอะมากๆ50 60 70 โลเลยของเขาเนี่ยนะคะเพราะนั้นถ้าใครอยากจะรู้เคล็ดลับนะคะผู้ชายดูแลตัวเองอย่างไรให้ดูดีได้นะคะพรุ่งนี้วันที่ 1 กรกฎาคมค่ะสำหรับวันสุดท้าย วันสุดท้ายจะไม่ได้มีกิจกรรมนะคะที่เป็นจาก blogger เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ต้องภายในวันที่1กรกฎาคมนะคะ นี่คือรูปของ blogger นะคะ หลายๆท่านเอาให้ดูนิดนึง มีน้องทรายนู่นนี่นั่นน้องมด น้องปอคุณเนยโมเม ทรายหมูน้อยแมทคิตตี้แย้ปูเป้ป้าพิมพ์นะคะพลอยวันเวนะคะ ก็เรียกว่าอ่ะมีป้าด้วยเหรออะไรแบบนี้หน้าดิฉันดูนิ่งมากเลยแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
เอาละค่ะวิดีโอนี้นะคะ เกี่ยวกับ Tops Beauty Bazaar Meet the Blogger 2012 ก็จบลงเท่านี้นะคะ แทบจะหมดลมเหมือนตอนแกะกล่องเกาหลีกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ